สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องเกฟอีกแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะน้องเกฟแกะมันไปแล้วมันคือแท็กเกอร์อะไรสักอย่างนะมันเป็นตัว N ตัวเดียวชัมเบอร์นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่ามันแกะไปแล้ว คือมันแอบเล่นไปก่อนนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรนะก็เลยเราจะมารีวิวทีเดียวเลยก็มีในกล่องนะคะ ก็มีกระดาษแผ่นใหญ่ที่หมุนค่ะ แล้วก็คู่มือซึ่งน้องเกฟศึกษามาเรียบร้อย แต่น้องเกฟคิดว่าเล่นคนเดียวมันไม่สนุกค่ะ ขอไปตามพี่กันนะคะอืมพี่หยงไปเล่นเกมกัน
เกมอะไรอ่ะ
ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่ตันหยงค่ะ
เกมอะไรเอ่ย
โอเคนะคะ คือมันจะมีแผ่นกระดาษให้แล้วก็ให้เลือกยืนอยู่ที่หนึ่งนะ
หยง
แล้วก็ก็จะหมุน เราจะให้ตากล้องหมุนให้นะคะ โอเค เริ่มเล่นกันเลย พี่ตันหยงจะอยู่ตรงไหนคะ
มันให้เล่นยังไงอ่ะ
พี่ตันหยงจะอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงสีฟ้าสีฟ้า
โอเคขอเลือกตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวสีเขียวแล้วกัน ค่ะ
โอเคค่ะอยากให้ตากล้องหมุนให้นะคะอ้วกโอเคเริ่มเลย
อะไรอะ left hand
left hand left hand
Left hand
left hand ทางไหนเอ่ย สีเหลืองปะคะ
Left ซ้าย
ค่ะ
right ขวา
left hand อะ
Left ซ้าย right ขวา Left hand
มือซ้าย
ซ้าย ซ้าย
นี่เหรอ
เออ เหลือง
โอ้สบายมากเลยค่ะ ต่อไป
โอเคค่ะ
โอ้ยจะร่วงอยู่แล้ว
ต่อไปนะคะ
อะไรอะไร
right hand
Right hand
ตรงนี้เลยค่ะเอาละทำไมมันลำบากอย่างนี้คะทุกคน
ต่อไป
ถ้าเร็วไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีว่ามันจะทำอะไร
left foot
left foot ไว้ข้างหลังวางอยู่เนี่ย
Left วะวางอยู่ตรงเปลี่ยนใช่ไหม
อะฮะ
โอ้ย ตาย
ปึ๊บโอ้ยรู้สึกเมื่อยว่าแต่ใครล้มกว่าคนนั้นแพ้นั่งอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ โอ้โอ้ตายตายตาย
ต่อไป
โอ้ยว้าย
โอ้ยเจ็บขา
โอเคค่ะ
เราเล่นแบบของเราบ้างดีไหม
อืมไม่อะตอนนี้นะคะน้องเกดก็ชนะแล้ว อีกรอบสุดท้ายแล้วจะมาเล่นแบบของเราเองมา ขออยู่ที่เดิมค่ะ
ที่เดิม
เริ่มเลย
Right hand
Light
Left ซ้าย right ขวา right hand
ตรงนี้สบายจุง
ต่อไป Left foot
Left foot left ซ้าย right ขวา
ทางนี้ปะหรือว่าข้างหลัง
Left ซ้าย right ขวา อัน นี้
Left foot
left ใช่ไหม left ซ้ายนี่
ขาซ้าย
นี่
โอเคข้างหลัง
ชึบ
เคค่ะ
ต่อไป
เหมือนอยู่ท่าเดิมถ้าเกิดตรงนี้ท่าเดิมดูดิ
Left foot เหมือนเดิม
งั้นหนึ่งสองสลับกัน
ได้พี่เจอยู่ตรงนี้
โอเคค่ะ
ต่อไป
โอ้ย
Right foot
left ซ้าย right ขวา
นี่ค่ะ right foot ต่อไปละ
อุ้ยเกมขยับไปฝั่งนู้นดิพี่เกมไม่ได้
ไม่
เกมเอ๋ยเอ้ยสบายจังเลย
โอเค ต่อไป
ต่อไป Left hand
left
สีเหลือง
สีเหลือง โอ๊ยสบาย
หนึ่งสองสาม
ต่อไป
โอ๊ยจะไม่ไหวอยู่แล้ว
เอาใหม่ เอาใหม่
โอ๊ยตาย
Right foot
อะไรฟุตสีฟ้าปะ
right foot left ซ้าย right ขวา
สีเขียว โอ๊ยทำไมไม่ขยับสีฟ้าบ้างเนี่ย โอเค ต่อไปค่ะโอ๊ยรู้สึกเหนื่อย
อยู่ตรงไหน อ่ะโอ๊ย
Right foot
left
สีอะไรเนี่ย
ซ้าย
สีฟ้าหนึ่ง
right
ขอ
สองสาม
อืมซ้ำ
ต่อไป
เร็วค่ะ เร็ว
จะตาย
Left foot
เหมือนเดิม ไปละ
อ่ะ สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
โอ๊ยเดี๋ยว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 
อยู่ตรงนี้ก็ได้พี่ตันยง
มา
ไม่เอา
ต่อไปค่ะ
ไม่ยอมแพ้หรอก
Left hand
สี
hand โอ้ยสีโอ้ยไม่ไหวแล้ว
สีอะไรคะ สีแดงเหรอ
left ซ้าย right ขวา เมื่อกี้อะไรนะพี่โอ
อะไรนะ Left hand
left hand
โอ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
สีอะไรอ่ะ สีเหลืองเหรอ
ต่อไปจะเร็วแล้วนะ
อาจจะโอ้ย
ปวดขาโอ้
ชนะ
สรุปผลค่ะ สรุปผลค่ะ
เย้น้องเกมได้สองคะแนนค่ะน้องเกมชนะ โอ้ยเหนื่อย
ปิดคลิปเลยค่ะ
งั้น วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะกับน้องสองหา
เหนื่อย
กับแชร์เกอร์ now แชร์เบอร์นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมซื้อเล่นกันนะ